สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปทรงแขน นี่จะเป็นทรงแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อจะออกเป็นแขนสั้นนิดๆนะคะ เรียกว่าแขนล้ำ จะเป็นทรงแขนล้ำ แขนนิดเดียวนะคะ เพราะว่าชุดกี่เพ้า แขนเขาจะสั้นๆนะคะ เราถักห่วงเริ่มแรกจำนวน 30 ห่วงนะคะถ้าถักเป็นห่วงใครขึ้นที่ขึ้นด้วยห่วงก็ถักจำนวน 30 ห่วง แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นด้วยห่วงขึ้นด้วยโซ่ ก็ถักจำนวน 12 นิ้วนะคะ ถ้าขึ้นด้วยโซ่ก็ถัก 12 นิ้ว ขนาด 12 นิ้ว แต่ถ้าขึ้นด้วยห่วงก็จะง่ายดีนะคะ ถักจำนวน 30 ห่วง ถักห่วง 30 ห่วง หลังจากนั้นชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 เราจะไม่ลดนะคะถัก 3 2 3 2 สลับลายไปเรื่อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำทั้งหมด 12 ชั้นนะคะ ทำจากด้านตรงนี้ 12 ชั้น เห็นไหม 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ ทำทั้งหมด 12 ชั้น ก็คือนับจากด้านนี้คือ 12 ชั้น ส่วนด้านนี้ 30 ห่วง ทำทั้งหมด 12 ชั้นนะคะ แล้วชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2เห็นไหมคะ ชั้นที่ 1 คือตรงนี้ 1 2 ตรงนี้ เราจะไม่ลดนะคะ เราจะไปลดชั้นที่ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เราจะไปลดอย่างนี้ จนถึงชั้นที่ 12 ชั้นที่ 12 เราก็ลดนะคะ เห็นไหม เราจะลดทุกชั้นเลย แต่จะเริ่มลดไปตั้งแต่ชั้นที่ 3 นะคะ วิธีการลดเราจะลดทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เราก็ลดเหมือนกัน เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เราก็ลดเหมือนกัน ลดห่วงเหมือนกัน ก็เป็นตรงนี้เป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เหมือนกัน แล้วมันจะเหลือช่วงลายด้านบนตรงนี้ 9 ช่วงลายนะคะ แล้วมันจะพอดีกับตัวเสื้อขนาดไซส์อก 38 ถึง 42 ของเรานะคะ ถ้าทำเล็กกว่านี้มันจะไม่เหมาะนะ ลงมือกันได้เลยนะคะ เราขึ้นช่วงลาย 30 ห่วงนะคะ เริ่มแรกเนาะ ขึ้นช่วงลายตรงนี้ขึ้น 30 ห่วง ขึ้นผสมกันก็ได้ มันก็ง่ายดีนะคะ 30 ห่วงนะ 1 2 3 ม้วนหัวเข็ม อันนี้คือ 1 ห่วงนะคะ 1 2 3 ขึ้นช่วงลาย 30 ห่วง ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 30 ห่วง โซ่3แล้วก็ม้วนหัวเข็ม ดึงขึ้นแบบนี้ค่ะ 2 3 1 2 3ถักจำนวน30ห่วงนะคะ ครบหรือยังน่าจะได้แล้วมั้ง วัดดูกัน ยังไม่ได้ ถักง่ายค่ะ อันนี้คือถักห่วง 30ห่วงเนาะ นับดู ครบ30ห่วงแล้วนะคะ มันก็จะได้ในลักษณะนี้ ถักครบแล้วนะคะ เราก็ขึ้นลายได้เลย ขึ้นลายก็ขึ้นลายปกติ 1 2 3 โซ่3ม้วนหัวเข็ม ลายของลายตัวนี้อ้อเรียกนับลายเป็น3 2 3นะคะ ขึ้นลาย2แล้วก็มา3สลับไปมา ลายนี้ง่ายนะคะ แล้วก็มันจะดูเรียบๆ มันดูเรียบร้อยด้วย เอาไปปรับใช้กับลายอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ลายนี้อ้อ คิดเผื่อสำหรับคนมือใหม่หัดถักนะคะ อยากจะถักเสื้อใส่ เป็นตัวแรกประมาณนี้ ใช้ลายนี้ได้เลย ลายนี้ง่าย เราจะถักสลับไปสลับมาเป็น3 2 3 2 3 2แบบนี้ไปเรื่อยๆ ถักให้ครบนะคะ 3อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ x 1ครั้ง แล้วก็ไป2แบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำจนครบ2แถวนะคะเอาขออนุญาตรีคลิปนะ ตอนนี้ยังอยู่ในแถวชั้นที่1อยู่นะคะ ยังอยู่ในชั้นที่1ตอนนี้ชั้นที่1เราเสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับ ขึ้นชั้นที่2ชั้นที่1กับชั้นที่2เราจะยังไม่ลดนะคะ เราจะไปลดชั้นที่3พอขึ้นลาย ตรงนี้มันเป็น3ขึ้นลายชั้นที่2แล้วก็เป็น2เป็นลาย2 x 1ครั้ง แล้วก็ ทำสลับกลับไปกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหม เรานับเป็น2ชั้นนะคะ ชั้นที่1และชั้นที่2นะ ก็ทำสลับกลับไปกลับมาเหมือนเดิมค่ะ 3 2 3 2 เหมือนเดิม ลายมันจะสลับกัน ตรงนี้ยังจะเป็นชั้นที่2อยู่นะคะ แต่ว่าก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เราจะได้เห็นช่วงที่เราขึ้นชั้นที่3แล้วก็ลดลาย ด้วยเลยนะคะ อันนี้ชั้นที่2เราจะยังไม่ลดนะคะ จบชั้นที่2ลายนี้นะ 2 แล้วก็3นี่คือจบชั้นที่2จบชั้นที่2แล้วนะคะพลิกกลับค่ะ คราวนี้เราจะข้ามลายนี้ลายนี้เราจะไม่ถักนะคะเราจะเว้นไว้เราจะลดแล้ว1 2 3เห็นไหมปกติเราพูดผิดปกติตรงนี้เราจะถักใช่ไหมคะคราวนี้เราจะไม่ถักเราจะลด1ลาย แล้วก็เราก็ข้ามมาถักลายนี้เลย ตรงนี้มันขึ้นมันเป็นลาย2เราก็สลับเป็นลาย3สลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ เห็นไหม ชั้นที่3นี่เราก็จะลดแล้ว ฝั่งเราลดทั้งสองฝั่งฝั่งนี้เราลดแล้วฝั่งซ้ายมือเราก็ต้องลดนะคะ ชั้นที่3เราก็ต้องลดเหมือนกัน ถักไปเรื่อยๆแล้วก็ลดทีละห่วงละห่วงไปเรื่อยๆลดทีละลายละลายไปเรื่อยๆจนครบ12ชั้น ชั้นของลายนับตักจากตรงนี้1 2 3ตอนนี้ชั้นที่3แบบนี้ค่ะ4 5 6ไปจนถึง12นะคะ ก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปแขนเสื้อนะคะก็จะดูแล้วก็จะถักไปเรื่อยๆ อันนี้คือชั้นที่3นะคะชั้นที่3ขวามือ ค่อยๆถักไปตอนนี้เดินทางมาจนถึงชั้นที่3ซ้ายมือนะคะ ฝั่งขวามือตะกี้ เราถักผ่านมาแล้วเนาะ คราวนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือ ลายนี้จะเป็นลายสุดท้าย ของชั้นที่3แล้วเราจะเว้นเราจะลดแล้วเราจะไม่ทำลายนี้นะคะ ม้วนหัวเข็ม2ครั้ง ถอดครั้งที่1 2และ3แบบนี้นะคะ พลิกกลับค่ะคราวนี้ขึ้นชั้นที่4ขึ้นชั้นที่4แล้วนะ1 2 3 4โซ่4ครั้งตรงนี้ลายนี้เราไม่ทำนะคะเราจะลดแล้วนะเราจะไม่ทำ เราจะมาทำลายนี้ตรงนี้มันเป็นลาย3สลับไปสลับมาเราก็ต้องเป็นลาย2แบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็ถักขึ้นลายไปได้เลย เนี่ยค่ะเราก็จะลดแบบนี้ ชั้นที่4ฝั่งนี้ลดฝั่งนี้ก็ต้องลดเวลาเราถักกลับไปกลับมาเราก็ลดไปเรื่อยๆนะคะ ง่ายไหม ชั้นที่4แล้วนะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราถักมาจนถึง ชั้นที่ 1 2 3 4 ชั้นที่ 4 นะคะ ต่อกันเลยเนาะ ตรงนี้จะเป็นชั้นที่ 4 นะคะ พอมาถึงรอบที่เราจะลด เราตรงนี้เราก็จะไม่ทำนะคะ 1ลายช่วงสุดท้ายเราก็จะไม่ทำ ทั้งสองฝั่ง 1ลายชั้นสุดท้ายเราก็จะไม่ทำแบบนี้ค่ะ ลดไปเรื่อยๆจนถึง 12 ชั้นนะคะ ตอนนี้ได้ 4 ชั้นแล้ว แล้วก็พลิกกลับ 1 2 3 แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็จะไม่ทำ เราลดไปทีละลายทีละลายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง 12 ชั้น ชั้นที่ 12 ช่วงของลายมันก็จะสลับกัน เป็นช่วงลายที่สลับไปสลับมานะคะ แบบนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นชั้นที่ 1 2 3 4 5 เห็นไหมคะ พอขึ้นชั้นที่ 5 มันก็จะลดลงไป เราจะลดทุกช่วงไปจนถึง10 ชั้นที่ 12 นะคะ พอเราลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ มันจะได้ในลักษณะโค้งมนแบบนี้นะคะ 12 ชั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เห็นไหม มันก็จะเหลือ 12 ชั้น เดี๋ยวเราไปถึงช่วงที่อ้อขออนุญาตรีคลิปไปนะคะ ไปต่อช่วงวงแขนกับเสื้อเข้าด้วยกันได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปต่อวงแขนแล้ว หลังจากที่เราถักได้2ชิ้นแล้วนะคะ เห็นไหมถ้าเราถักแบบนับห่วงมันก็จะเท่ากันแบบนี้นะคะ พอเราถักได้ครบ12ชิ้น 12 ชั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ชั้น ครบทั้ง2แผ่นแล้วนะคะ เราจะหาจุดกึ่งกลางก็แบ่งข้าง พับแล้วก็เอา marker mark ไว้นะคะ ตรงนี้เราจะเอาไปเป็นรอยต่อรอยเชื่อมนะคะ เลือกด้านที่เป็นด้านที่ถูก พับเก็บไว้แบบนี้ ตรงนี้เราจะเป็นเอาไปเชื่อมกับจุดกึ่งกลางตรงแขนเสื้อนะคะ พับเอาไว้ทั้งสองข้างแบบนี้ หลังจากนั้น เราจะมาต่อ ตรงนี้จะเป็นช่วง นี่จะเป็นด้านที่ถูกนะคะ เห็นไหม นี่จะเป็นด้านที่ถูกของช่วงแขนเสื้อ ปลายแขนเสื้อเรา เราก็จะเอา มันก็จะมีตะเข็บอยู่ตรงหัวไหล่นะคะ จะมีตะเข็บตรงไหล่ แล้วก็พลิกกลับแขนตรงนี้มันจะเป็นแขนล้ำ มันจะเหลือช่วงปลายตรงแขนเอาไว้นะคะ นิดหน่อย มันจะเหลือช่วง เหลือประมาณ5ลายที่เราแบ่งเป็นใต้รักแร้เอาไว้นะคะ ที่ 1 2 3 4 4 1 1 2 3 4 4 ชั้นนะคะ ตรงที่เราแบ่งมุมใต้รักแร้เอาไว้2 3 4 เราจะเหลือเอาไว้4ช่องนะคะ แล้วเราก็ใช้ เดี๋ยวเราจะไปถักอีกทีนะคะ อันนี้คือแขนข้างที่1เสร็จไปแล้ว แต่ว่าเราจะไปถักอีกที เราเชื่อมไว้ ข้างที่2พลิกกลับเอาด้านที่ถูกมาเหมือนกันค่ะนะคะ ตรงตารักแร้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ เราก็จะเอาตรงที่เรามาร์กเอาไว้ตรงจุดกึ่งกลางของเขา เอาไว้ตรงกึ่งกลาง เอาไว้ตรงกลางเหมือนกันนะคะ แล้วช่องตรงนี้4 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4ก็คือช่องนี้ ด้านตรงนี้ก็1 2 3 4นับไปชั้นที่4 1 3 4แล้วก็มาร์กเอาไว้ชั้นที่4เหมือนกัน1 2 1 2 3 4ชั้นนี้แบบนี้นะคะเราจะได้ลักษณะของแขนแบบนี้ครบแล้ว แล้วเราก็จะมาถักเชื่อมเราจะพลิกกลับมาถักเชื่อมด้านในเห็นไหมคะเราจะถักช่วงด้านในลายตรงนี้เอาไปทีละแขนนะคะนี่ค่ะจัดวางให้เรียบร้อยแล้วเราก็ขึ้นลายถักได้เลย เราจะถักเชื่อมแล้วนะคะ เชื่อมตรงจุดที่เรามาร์กเอาไว้นี้เราจะต่อวงแขนเข้าด้วยกันแล้วนะเราถักเชื่อมเหมือนช่วงลำตัวนะคะ ไม่ยาก เชื่อมแบบนี้เลย นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะสาธิตช่วงแขนให้ดูข้างหนึ่งนะคะ เราจะได้เห็น ว่า ช่วงที่เราต่อแขนจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถัก X ธรรมดา เชื่อมต่อ2ชิ้นเข้าด้วยกัน แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราถอดตรงนี้ออก ทรงนี้มันจะเป็นแขนสั้นนะคะ เป็นแขนสั้นๆนิดหน่อย เป็นทรงแขนนิดเดียว ตอนนี้เราก็ ถักมาถึงตรงที่เรา มาร์คลายเอาไว้แล้วนะคะ มาร์คจุด เอาไว้แล้วเนาะ พอได้แล้วแกะออกก็ได้ เสร็จแล้ว ตัดจบเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บได้ให้เรียบร้อย นี่เอาเก็บได้แล้วนะ ขอเก็บได้ยาวๆนะคะ เผื่อเราซัก เผื่อเราใช้งานแล้ว เดี๋ยวมันจะขาดง่าย เราจะเก็บได้ยาวหน่อย เสร็จแล้วค่ะ นี่เราก็จะได้แขนเสื้อประมาณนี้ พอพลิกกลับอีกด้านเราก็จะได้แขนเสื้อ เดี๋ยวเอาเข็มกลัดเอาก่อน นี่ค่ะ เราก็จะได้ทรงแขนประมาณนี้ เป็นแขนสั้นหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ ริมขอบ เดินริมขอบตกแต่งนะคะ ตรงนี้จะไม่พูดถึงเนาะ ใครจะเดินเก็บก็ได้ หรือว่าจะปล่อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่เราก็จะได้ทรงแขน ประมาณนี้ เป็นแขนสั้นนิดๆ อ๋อชอบเรียกว่ามันแขนสั้นคิดติดนะคะ หรือใครจะเรียกว่าแขนเต๋อ หรือจะเอาเป็นแขนล้ำ ก็ได้ เรียกแบบนั้นก็ได้แล้วแต่ชอบ เห็นไหม มันก็จะเป็นแขนสั้นๆนะคะ แล้วเราก็มาถักด้านที่2กัน แค่นี้ ช่วงแขนเสื้อเราเอาไว้เท่านี้นะคะ แขนด้านที่อีกฝั่งหนึ่งก็ถักในลักษณะเดียวกันเหมือนกันนะคะ ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ